กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนิพนธ์คนขยัน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบึงกาฬเขตเลือกตั้งที่ 3 พรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ ขออนุญาตหารือความเดือดร้อนของพี่น้อง ที่ลูกหลานติดยาเสพติด วงเล็บยาบ้า วันนี้ทั่วประเทศ ตามฟังข่าวมีมากมาย ดังนั้นวันนี้ขอหารือฝาก ข้อหารือผ่านท่านประธาน ไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีครับ ท่านนายกเศรษฐาทวีสิน ทำไมถึงฝากหารือ เรื่องนี้ครับ ท่านก็เอาจริงจังจริงใจสั่งการ ตลอดแต่ ผมทราบจาก ตำรวจในพื้นที่และหลายๆท่าน ว่าวันนี้โดยเฉพาะท่านทวีสอดส่องขออนุญาตเอ่ยนามท่านครับพันตำรวจ เอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการยุติธรรม ท่านพูดที่นครพนม ที่ผมเคยพูดอีกครั้งก่อนนะครับ ว่า ถ้าตำรวจ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนี่ 65% ปราบได้ ดังนั้นวันนี้ เสียงหนาหูเหลือเกินท่านประธานว่า ทำไมตำรวจบางคนบางท่าน ถึงไปเก็บส่วยจากยาเสพติดเพราะ บางท่านซื้อขายตำแหน่งผู้กำกับรองผู้กำกับ สารวัตรอันนี้ ถ้าไม่มีการซื้อขายตำแหน่งเขาบอกว่า ตำรวจสู้ตายครับท่านประธานดังนั้นถึงฝากท่านถึงท่านนายกรัฐมนตรีต่อไปนี้ต้องกำชับเรื่องนี้ ห้ามมีซื้อขายตำแหน่งตำรวจดีสนับสนุนส่งเสริมตำรวจไม่ดีจัดการให้เรียบหากินกับยาบ้านี่ วันนี้ขอบคุณท่านเลขาธิการปปสครับ พลตำรวจโทภานุ รัตน์หลักบุญ ท่านบอกว่าเอาละวันนี้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาปราบ ข้าราชการชั่ว ที่หากินกับยาเสพติด ขอบคุณท่านเลขาปปสครับจะได้ปราบข้าราชการชั่วที่หากินกับยาเสพติดให้หมดไปเสียทีส่วนข้าราชการดีๆสนับสนุนส่งเสริมเต็มที่ครับท่านประธานกราบขอบพระคุณครับ